แม่ไปไส
ไปต้อยบักฮวงเร็วๆมา มา ใส่เอาดอกแคไปแกงนี่เบิ่ง ดอกแคหลายเราเดี๋ยวเก็บเก็บดอกแคไปแกง แกงส้ม จะอม ปลา ได้ล่ะ โอ้ ปุ่นปุ่นบักฮวงสุกนั่น แล้วทำไมมันซ้ำหรอบ่นั่น โอ้ยกินพอดีวะ อุ้ย ไม่ได้ อืม หายเป็นหมดเลยนี่ บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยพี่น้องจ๋าบักฮุ่งสุกจนเน่าเก็บไปให้เป็ดกินกัน บักฮุ่งสุกเป็ดก็มักมักกินพี่น้องจ๋าบักฮุ่งสุกเอยบักม่วงสุกกล้วยสุกมื้อนี้จ้ะพี่น้องว่าแต่สุกก็ให้มันกินเนาะพี่น้องเนาะใครกว่าเราไปถิ้มจ้าอันไหนกินบ่ได้เราก็ให้เป็ดกินตัดหมู่มันเน่าๆออกมันก็ตอดดีดีพี่น้องจ๋าอันเป็ดข้อยก็หัวแต่ไข่เด้อข้อยนึกว่าเขาตั๋วข้อยพี่น้องให้ข้อยเอาเป็ดหยังมาเลี้ยงที่นี่มันไข่แล้วข้อยดีใจหลายหลายมื้อนี้ก็เก็บไข่ได้สี่หน่วยพี่น้องจ๋า เอาให้มันกินจักคราวก่อนเด้อจ้าให้มันใหญ่มันสิได้ไข่อีกเนาะพี่น้องเนาะให้มันตอดเล่นอยู่นี่ล่ะจ้า ต้อยบักหุ่งแล้วก็สิมาเก็บเอาดอกแคก่อนพี่น้องจ๋าสิไว้เฮ็ดแกงส้มใส่บักหุ่งเรานี่ล่ะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า